คนครับผมก็มาถึงที่อีกจุดหนึ่งก็คือโรงเรียนการเมืองการทหารนะ เป็นจุดจุดหนึ่งจุดยุทธศาสตร์ของที่นี่เลยครับในในเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับผมโรงเรียนการเมืองการทหารนะมันเป็นจุดหนึ่งเลยทุกคนแบบ เหมือนแบบมันมี story อะที่เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมเรื่องราวของ story ต่างๆยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีเดี๋ยวดูบรรยากาศกันก่อนนะครับที่ว่ายังไงถ้ามาที่นี่แล้วอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นที่ว่าจะต้องแวะเลยแหละทุกคนนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศกันจ้ะ ทุกคนครับที่นี่คือโรงเรียนการเมืองการทหารนะทุกคนก็มันมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในอดีตคงคงคาไว้อยู่นะครับผม ทางอุทยานน่ะก็ได้เขาเรียกบำรุงแล้วก็เก็บมันไว้นะครับให้เป็นอนุสรณ์นะครับผมเรื่องราวในอดีตต่างๆที่มีเรื่องของการขัดแย้งนะเรื่องราวต่างๆนั้นเราอาจจะไม่เจาะลึกให้ฟังแล้วกันนะครับในคลิปผมมีบรรยายไว้อยู่นะทุกคนแต่ว่านะครับผมที่นี่ก็คือเรื่องของความสวยความงามดีกว่าทุกคนนะครับผมบรรยากาศที่นี่เย็นมากๆนะครับผมเป็นเหมือนแบบอ่าเขาเรียกอะไร บ้านเล็กๆอยู่ในกลางป่าสนทุกคนที่นี่เป็นจุดที่ชมใบเมเปิลแดงนะครับช่วงเดือนนี้แหละประมาณเดือนธันวาเนี่ยแหละทุกคนมันออกเยอะมากๆและสวยแล้วผมไปดูในรีวิวมาสวยมากๆนะทุกคนนะก็นะครับผมผมคงไม่ได้เจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรใดๆทั้งนั้นนะครับสำหรับใครที่ไปมาแล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยว่ามันสวยงามขนาดไหนแต่ผมบอกแล้วว่าวันนั้นน่ะบรรยากาศมันดีจริงๆนะครับผมแล้วก็ทั้งมีทั้งเรื่องราวความสวยงามเรื่องราวความโศกเศร้านะครับผมแล้วก็มีอนุสรณ์ที่เขาทิ้งไว้ก็คือเรื่องของแท็กเตอร์ตรงนี้นะครับผมรถแท็กเตอร์เก่าอันนี้ในยุคนั้นในยุคนั้นเลยนะทุกคนนะอันนี้คือของจริงที่เกิดเหตุการณ์จริงนะ ไปหาข้อมูลเอาได้นะครับผมผม คือน่าสงสารเรื่องราว story ต่างๆน่าสงสารแต่ความสวยความงามมันก็แทรกอยู่นะครับผมอ่ะสำหรับใครนะที่ไปแล้วนะทักมาบ้างนะครับผมปีนี้นะอย่าลืมนะครับอากาศหนาวจริงๆนะครับผมกับนะการเมืองการทหารที่เป็นที่จุดแวะนะครับผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมีตลาดโมเซอร์ด้วยนะทุกคนนะมีมีของขายด้วยนะครับอย่าลืมแวะกันนะของเขาเรียกของทางการเกษตร ถูกมากๆผมว่าถูกนะแต่ว่าผมว่าคนไม่ได้ผมขับมอเตอร์ไซค์นะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวไปชมความสวยความงามกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะโอเคนะขอให้ที่ให้สนุกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับการเมืองการทหารนะทุกคนเรื่องราวต่างๆผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะเลยกว่าให้เรื่องของประวัติศาสตร์ก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วกันนะครับสำหรับเราก็ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับผมก็ทุกคนด้านหน้าของโรงเรียนการเมืองการทหารก็มีเรื่องของชาวบ้านเอาพืชผลมาผักเผือกอะไรมาขายนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศไทยก่อนผมนี่นี่นี่ ต้นหอมญี่ปุ่นผมจะแบกกลับบ้านยังไงเนี่ยฮะ มีเค้กเบบี้แครอทด้วยทุกคนนี่ไง นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยเหมือนตลาดสดนะทุกคน
ข้าวเหนียวลืมผัวเอาที่ดีมาก
นี่ครับผมบรรยากาศเป็นประมาณนี้เลยโอ้โหเผือกนึ่ง มันบัวหิมะนี่ทุกคนเห็นไหม ของขายเต็มเลยด้านหน้าการเมืองการทหารนะครับ